กฐินก็คือกฐินค่ะ เข้าใจไหมคะ นี่คือกฐินค่ะ นี่คือนิวกฐินค่ะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะ <laughs> ไม่ต้องพูดค่ะแชทไม่ต้องพูดค่ะแชทดูค่ะแชทดูค่ะไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นค่ะ เพราะว่ายิ่งคุณพูดเท่าไหร่นะคะ กฐินจะไม่ทำตามค่ะ <laughs> เพราะว่านี่คือกฐินค่ะ <laughs> เพราะว่า ถ้ากฐินฟังทุกคนน่ะ มันจะไม่เป็นกฐินค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ฟังค่ะแล้วใครจะไม่มีสิทธิ์มาบังคับกฐินได้ค่ะ กฐินร้ายกว่าที่ทุกคนคิดค่ะบอกไว้ก่อนค่ะ <laughs> กินค่ะกินเลยอร่อยด้วยงำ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 จะได้ไม่ต้องโดนปล้นค่ะกินค่ะกินเข้าไปให้มันจุกๆไปเลยค่ะ อย่าให้กฐิน spoil ค่ะกฐินไม่อยาก spoil ค่ะเพราะไม่มีอะไรให้ spoil ใช่ ฉันเกลี้ยวกล่อมมาก ฉันอ้อนมากเลยค่ะ จริงๆค่ะ อ้อนสุดๆเลยค่ะ อ้อนมากกว่านี้ก็อ้อนได้ค่ะ รักนะคะ แบบนี้อ้อนพอไหมคะ รักนะคะ คนดูรักนะคะ เปล่าที่ไหนได้อ้อนตีน เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่าที่เขาพูดว่าอ้อนคือ ผมไม่บื้อนะครับ ผมมีแผนอยู่ในสมองครับ อยู่ในเซเรบัมอันลึกๆครับ ไม่ไม่ได้บื้อนะครับ แล้วก็ฮาวด้วยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ คุณ
ว่าไงคุณ
เออกฐินจะไปหาใบหม่อนน่ะ
ไม่หมดไม่อยู่ที่นี่เลย
อยู่ คุณพาเขาไปหาใบหม่อนหน่อยได้ไหมอ่ะ ก็ใบหม่อนมันเพิ่งสลบอ่ะ
เลซี่ใบหมอนอยู่ข้างในไหม
ไม่อยู่
เพิ่งอ๋อเพิ่งมาเพิ่งสลบเมื่อกี้เลยเหรอ
ก็ใบหม่อนสลบอ่ะ น่าจะเข้าไปในตู้แล้วมั้ง
อ๋อไป ไปเลซี่ฟังก่อนก็ได้น้องชายเจอกัน
ได้พี่
มีอะไรกลับมา นี่คุณจะมาเขาว่าวงเข้าบ้านผมอย่างงี้ง่ายๆไม่ได้นะครับ
คุณ แค่จะมาหาใบหม่อนเฉยๆ มา search อะไรตัวกระถินกระถินไม่มีอะไรให้ปนคุณ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไป
โอ้ homeless นี่เขา search ตัวกันหมดทุกคนเลยนะฮะ
อันนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย คุณอยู่ไหน
อยู่บ้านใต้
อ้าวกลับอยู่บ้านต้อนแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่ายองยองโดนทิ้งอ่ะ คุณ search อีกแล้วนะ คุณ
จบ
ถือว่าเป็นค่ายาเมื่อคืนแล้วกัน
ถือว่าผมให้เยี่ยมค่านี้เหอะอันนี้
ไม่ถือว่าเป็นค่ายาเมื่อคืน
อันนี้ผมถึงให้เยี่ยม แล้วก็ไม่ต้องเยี่ยม
คุณเออขอโทษค่ะขอขอโทษนะคะ
จะเอาไง
คุณโทนี่คะช่วยเปิดประตูเยี่ยมครับ
จะเยี่ยมไม่เยี่ยม
เปิดประตูให้หน่อยนะคะ
แค่นี้ เข้ามาดิ
มันเข้าไม่ได้อะคุณล็อกอะ
อะไรอ่ะ
คุณเปิดประตูให้หน่อยเร็วๆ
คุณอ้าว เฮ้ยขวางอะไร เก็บ ผมบอกให้เก็บ
ใช่ใช่
เอ้ยนั่นไงอาโทนี่เนี่ยเอา
ใบมอน
เก็บสครับ
สวัสดีครับ
ฮะ เรามากับใครอ่ะคุณโทนี่อันนั้นแน่กิ๊กกิ้ววิววิววิว
เออ ไดมอนด์คุณถาม
คุณกฐ
วิว
จริงเหอะ
ส่งส่งแค่นี้ก็พอคุณคุณไปหาเพื่อนได้เลยตรงนู้นอะ
ิน คุณกฐินคะเราอดเป็นเป็น
โอเค
เอ้ย
เออ
คุณโทนี
ใบ
ถิ
่
มอน
น
ใบมอนใบมอน
คุณกฐิ
ใบมอน
นคือแบมอนโดนไล่เฉยเลยอ่ะ
ใบมอนฟังกฐินกฐินมารับกลับไปอยู่ด้วยกันที่ใต้
อืม เนาะค่ะ
ตรงนี้มันไม่เหมาะสำหรับผู้หญิง
หรอก็ให้อยู่หรอ
ไดมอนด์เปิด
ใช่พี่ทาน
ก็ให้ไปอยู่
ตู้ได้แล้วนะ
บอกว่า
หรือเปล่า
ไดมอนด์
คุณ
เปิดตู้ได้แล้วนะ
จริงเหรอเดี๋ยว
ไดมอนด์เอาอาหารไหม
พี่บิลลี่เขาฝากของมาคุณโทนี่
จริงเหรอคะคุณกฐินเอาแบมอนจะไปอยู่ใต้ได้ใช่ไหม
ได้เพราะว่าพี่ทานบอกว่าจะเอาผู้หญิงที่ homeless อะกลับไป
จะอยู่จริงเหรอไดมอนด์เอาจริงเหรอไดมอนด์
คุณ
ไดมอนด์
คุณ
ไปจริงค่ะที่นี่มันมีแต่ผู้ชายน่ากลัวมากเลยอะค่ะ
ฟังกฐินฟังกฐินตรงเนี้ยมันไม่เหมาะกับผู้หญิงเราต้องไปอยู่ตรงนู้นเข้าใจไหมไปอยู่บ้านใต้ด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ที่นี่
เขาจะรับเหรอคะ
ทำอะไร
รับ
ทำอะไรไม่
โดน
ค่ะ
ได้เลย
เนรเทศออกมาจากเหนือ
รับ
ไดมอนด์
เนี่ย
กฐินจะรับ
ผมมีอาหารนะ
ค่ะ
คุณ
เอาไหม
อะไรนะ
คุณ
โอ้ยขึ้นเสียง
อะไร
นี
ละ
คุณ
่
ฮ่าฮ่าฮ่าคุณ
คุณ
คุณแล้วนะคุณแล้วนะ
ขึ้นเสียงที่บ้าน homeless เหรอ คุกเข่าดิ
อุ้ยว้ายเอาดีสู้นะเอา safe zone safe zone เอายังไง
เอาละ
คุณ
ใครเปิดใครเปิดเปิดก่อนได้เปรียบก่อน
จะคุกเข่าไหมหรือคุณจะไปเกิดแล้วไม่ต้องคุยกัน
เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดนะ
มีดไม่รอดกระถิน
คุกเข่าแล้วนั่งคุยหรือยังไง
กระถินมีดไม่รอดยังไงมีดก็
ไม่คุก
คุณกฐิน
ไม่รอด
นี่นิวกฐินค่ะขอโทษนะคะไม่คุกค่ะ
คุณ คุณจะคุกเข่าแล้วนั่งคุยไหม
ไม่คุก
ไม่คุกก็ไม่ต้องคุย
โอ้โทนี
ไป หนึ่ง่ คุณจะคุกเข่านั่งคุยหรือคุณจะยังไง
คุณจะคุกเข่าไหมหรือคุณจะนอนคุย
ยังไง ไม่งั้นคุณก็ไม่ได้คุยใช่งั้นคุณก็นอนคุยสามนาที ยังไง ยังไง
โทนี่
ไปคุกเข่าแล้วนั่งคุยกับเขา งั้นคุณก็นอนคุยแล้วกันนะ
โอ้ย ทำไมของเรามันไม่อ่อนโยนอย่างนี้มั้งวะเฮ้ย
ยังไง ไป
ละ
คิดแล้วก็เศร้า
ใบหมอนเดี๋ยวก็กระถินจะไปรออยู่สัก
คุณโทนี่
โห
ที่นะโอเคไหม
คุกเข่า
คุณคุณคุณกระถิน
เฮ้ยกระถิน
ผมไม่เปิดบ้านจบ
คุยเสร็จแล้วคุยเสร็จแล้ว
ผมไม่เปิดบ้านถ้าคุณไม่คุกเข่าแค่นั้น
คุณ
คุณโทนี่กระโดดหนึ่งทีค่ะวาบเชีย
ได้เลย
ลองขาหักเด้อ
อ่ะ
เอาละเริ่มควักกันอีกละเริ่มงงแล้ว
อ่ะ
กระถินแต่กระถินต้องพาอาจีจี้ไปด้วยนะ
ได้กระถินจะพาไปหมดเลยผู้หญิงที่อยู่
คุณไม่คุกเข่าคุณไม่ต้องออกแค่นั้นฮะกัดลิ้นตายไปจบ
ทำไมเราดุจังอ่ะคุณโทนี่
ไปละผมไปหาอะไรทำดีกว่า
เอ้ยอย่าเพิ่งหนูขอข้าวก่อนได้ไหมคะ
เออเอาแม่แรปด้วยเอาแม่แรปเอ้ยเอาแม่เอาแม่บอลด้วย
คุณจะไปบ้านตายนี่ไม่ต้องเอา
เอาไหมเอาแบบ
ได้ได้ได้
เออใบหมอนใบหมอนฟังกระถินนะวงหนึ่งวงหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวกระถินจะออกไปรอที่โรงพยาบาลนะโอเคไหมแล้วก็ตามไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวกระถินจะพาเข้าไปหาพี่ทานนะ
ค่ะ ได้ได้
โอเคนะกระถินไปก่อนนะ
ได้ค่ะ
บอกแล้วว่านี่มันนิวกระถินค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะไม่คุกเข่าค่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะคุณโทนี่นี่นิวกระถินค่ะคุณจะมาสั่งคุกเข่าอะไรมันไม่ได้ <laughs> คุณกระถินขาหักเลยนะคุณ
คุณออกได้ไงบ้านผมล็อกอยู่
ออกได้กระถินออกได้ งั้นถ้าออกได้แบบนี้ก็ไม่ต้องมีประตูบ้านหรอกค่ะจริงๆคุณโทนี่ไปทำออกเลยไปเอาออกเลยจริง
อืมก็จริง แต่คุณขาหักอะ
อ๋อ
นัดเดียวเองอะนะ นัดเดียวเองอะ อุ๊ย ไม่ยิงอะเปลืองกระสุน
คุณ โอ้ยตกใจ
คุณขาหักแล้วก็พอแล้ว
อ๋อยิงอีกสิ
คุณจะเดินไปยังไงให้ถึงบ้านใต้วะ
ทำไมอ่ะกระถินกินข้าวอิ่มแล้วอ่ะเดินได้
ใช่เหรองั้นคุณดีนะอาหารนะผมช่วย
ใช่ เก็บอาวุธซะถ้าคุณจะเดินกับกระถิน
โอ้โห วังคุณต้องเจอดาบเลเซอร์ผม อ่ะไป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  คุณก็เก็บกับบูชาถ้าคุณจะเดินกับผม
คุณไม่ต้องตามกระถินมาคุณคุณไปหาเพื่อนเร็ว
เพื่อนเพื่อนคุณวิ่งอยู่อะ ถ้าเพื่อนคุณจะช่วยคุณอุ้มคุณผมจะยิงขาเพื่อนคุณให้เละ
ๆคุณคุณโถ ไปก่อนคุณเดินไปก่อนเร็วๆไปเลย ไปเอ่อเพื่อนคุณไปไหนแล้วนะคนเมื่อกี้
อ่ะถ้าสมมติผมคุณไล่ผมคุณจะผมจะยิงขาเพื่อนคุณให้เละเลย
โอ้ยโทนี่
คุณกฐิน
จ๋าอย่าอย่าหยุดหยุดหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เราจะไปกันยังไงอ่ะ เอ๊ะมานี่มานี่มานี่
วิ่งไปวิ่งไปบ้านใต้วิ่งไปเจอบ้านใต้
อุ้มอุ้มกระถินหน่อยได้ไหม
ใครอุ้มกระถินผมยิงขาหัก
เออไปไปรอ
จิ้วเลยจิ้วสิอุ้ย
ไปแล้ววิ่ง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 ทุกคนวิ่งวิ่ง เขาไม่กล้ายิงเขาไม่กล้ายิงเชื่อกระถินเพราะว่ากระสุนเขาจะหมดแล้วเขาจะไม่ยิง
คุณโทนี่จะฆ่าเชื้อ
เขาเขาเขาจะไม่ยิงอีกเพราะว่ากระสุนเขาจะหมดแล้วไปเราจะไปบ้านใต้กัน
วิ่งไป
โอ้ยเขาต่อยจริงอุ้ยคุณโทนี่ใจเย็นโอ้
โอ๊ย โอ๊ย
อ้า
เพิ่งกินข้าวไป
ว เรียบร้อย
เพิ่งกินข้าว
อาจีจี้อากาถิ
คำสั่งคือคำสั่ง
น
ผมจะไม่ให้ข้าวคุณจีจี้อีกแล้ว
โอ้อาจีจี้หรือเขาเปิดตู้นะเฮ้ยอาจีจี้
จบ แล้ววิ่งไปบ้านเร็ว ให้พูดได้ทั้งคู่เลย
ไม่พูด
ก็เขาขาหักอะค่ะคุณโทนี
ขอบคุณคุณอนุรักษ์
่
support เดือนที่สามด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
คุณจะไม่ได้อาหารจากผม อย่างที่ผมพูดก่อนเลยคุณจีจี้
เป็นคนดีก็ไม่ได้
ผมบอกคุณแล้ว
ขอโทษค่ะที่ผิดไปแล้วคุณโทนี่
ไม่คุณจะไม่ได้อาหารจากผม
เดี๋ยวจะได้อาหารจากกระถินเองคุณจีจี้ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะกระถิน
โอ้โห
คุณจะไม่มีวันได้วิ่งไปถึงบ้านใต้หรอก
จะ ดูแล
เอาจะวิ่งไงถึงบ้านใต้ผมถามจริง วิ่งกับพูดพูดดิเอาเถียง
อ๋อ
เถียงดิเอาคุณเถียง เถียงดิเถียงอีก เถียงอีกอ่ะ เถียงดิ
โอ้ my fucking god
เชื่อเถอะค่ะเดี๋ยวเขาก็ไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวกระถินจะมารับเอง
เดี๋ยวผมจะอยู่ตู้ตลอดเวลา วันเนี้ย
โอ้
คุณ
เพิ่งกินข้าวไปตะกี้นี่
โอ้ย แล้วผมบอกก่อนนะครับคุณกฐินถ้าคุณกดเกิด คนนี้เขาจะอยู่ในตู้แบบติดเชื้อตลอดเวลา
ฮะ
จี้กดเกิดคนเดียวอ่ะเดี๋ยวผมจะชุบคุณขึ้นมา
เอ้ยโทนี่คะเอาข้าวออกไปก่อนได้ไหมคะลืมว่ามีอยู่ในตัว
เออไหนไหนไหน ลือลือก็ยอมยอมไปก่อนนะ
ถูกต้อง
ลือยอมไปก่อนนะ
เอาออกไปยังคะ
เอาไงดีอ่ะ
เอาตรงยัง
ทำไงดีอ่ะ
ทำไมมันไม่หมดช่วย
กูจะพูดชื่อแห้งสับไหมน่ะ
ได้ละ เชื่ออ่ะดิ แยกไม่ได้อ่ะ
ได้ไหม ไหนสิเอ้ยในนี้มัน safe zone หรือเปล่า
ไม่ต้องแยกค่ะไม่ต้องแยกค่ะ
ไม่แต่ถ้าคุณเกิดผมจะสัญญาว่าผมจะเอาให้ติดเชื้อ คุณจีจี้คนที่ช่วยคุณนะจะติดเชื้อตลอดเวลา ผมสัญญาว่าผมจะทำ
คุณจีจี้ไหวไหมคะเดี๋ยวกฐินจะหาทางเข้ามาช่วยค่ะอดทนหน่อยนะคะ
เอาให้แน่นะคุณกฐินคุณจะเกิดจริงนะเอาให้แน่
ปวดหัวแล้วเอ้ยเอ้ย
คุณรู้อยู่แล้วนะว่าผมกล้าทำขนาดไหน
เขาแต่เขาซัดจี้หมอบเลยนะคะคุณกฐิน
เอ้ยทำไมล้วงล้วงไอจี้ไม่ได้วะ
เออ เดี๋ยว
safe zone เหรอ จี้เขา
ไม่ต้องควักสนับควักสนับก่อน
คุณโทนี่อ๋อเออว่ะ
แหมแกล้งไปเนี่ยแกล้งแกล้ง
จะค้นมือเปล่าซะด้วย
เอาเอาน้ำอาหารมาแล้วครับเอาน้ำอาหารมาแล้วอยู่นี่อยู่ตรงแล้ว
อ๋อโอเค
คุณลองท้าทายผมอีกรอบสิคุณกฐิน คุณรู้อยู่แล้วผมกล้าทำขนาดไหนใบหม่อนก็รู้
จริงๆก็รู้แล้วค่ะตอนเนี้ย
คุณจี้
เออ
ครับ
คุณรู้อยู่แล้วคุณท้าทาย คุณรู้อยู่แล้วถูกไหม
ไม่จี้เห็นเขาขาหักไงคะคุณโทนี่ก็คิดว่าจะวิ่งไปไหนก็เลยอุ้มแต่เขาสลบน่ะ
บอกแล้วว่าอย่าอุ้ม
โอเคฟังฟังกฐินก่อนนะเดี๋ยววันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราแต่ว่าเดี๋ยวกฐินน่ะจะจะพาไปให้ได้โอเคไหมคะ
ใบหม่อนก็ได้ยิน
เพราะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจีจี้จะเหนื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในนี้ไปก่อนนะวันหนึ่งโอเคไหมเดี๋ยวกฐินพาไปนะ
เอากระถินทำไมเปลี่ยนคำพูดเล่าเอาคุณกระถินคุณ
ใบหม่อน
ไม่ฟัง
กระถิน
ใบหม่อนไปก่อนเลยใบหม่อนไปก่อนถึงกันไปมาด้วยกันไปไป
ก่อนมัน มันควรยืนห่างๆกฐิน
ไม่ต้อง
มันมันฟังฟังกฐินนะมันเป็นแผน
ฮะ
อดอดทนไว้นะคะอดทนไว้ก่อนนะโอเคไหมเดี๋ยวกฐินจะพาไปอยู่บ้านใต้นะ
ไม่หรอ
เป็นแพ้เหรอเป็นแพ้เหรอ
เป็นอะไรอีกเนี่ย
วันวันวันนี้อยู่นี่ไปก่อนนะโอเคปอ
อย่าทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
จี้จี้
เดี๋ยวก็
เอาทิ้งกันแล้วเห
ก็หิวข้าว
ไม่ทิ้งกฐินไม่ทิ้งแต่ว่าฟังกฐินก่อนเดี๋ยวตอนตอนนี้เขาอยู่ใกล้ไงเดี๋ยวให้เขาไปก่อนโอเคเปล่า
รอ ฮะ อ๋อ
ปะเปิดประตูให้กฐินพาพากฐินออกไปหน่อย
อุ๊ยน่าบอกบอกคุณโทนี่นะคะ
อะไรหม่อนอะไรหม่อนเรียกอะไร
อ่า
ถ้าเราโดดลงไปเราต้องตายแน่เลยอะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
คน
ทำไรอ่ะ ทำไรเมื่อกี้ทำไร ทำไร พอไปละเลยกลับ
อะไร พูด
น้ำอาหารพอปะ
ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่กิน
ผมถามว่าพอเปล่าไม่ใช่ไม่ถูก
ไม่พอ คุณ
เอาไหมเอาน้ำอาหารไหมเอาเอาไหมจะเดินกลับไปดีเลยจะสลบไป
ไม่กิน เปิดประตูให้กฐินด้วย ค่ะ
จะเอาน้ำอาหารไหมผมถามว่าจะเอาน้ำอาหารไหม
เอา ฟังนะคะ จะไม่จบแค่นี้เพราะว่านี่คือนิวกฐินค่ะ ขอโทษนะคะ คุณโทนี่ จะเอาชนะกฐินเหรอคะ ยากหน่อยนะคะ ขอโทษนะคะ
ไป ขอบคุณเป็นปะ
ขอบคุณค่ะ คุณโทนี่ ขอบคุณ ห้าสิบ ดาวด้วยค่ะ คุณวชราชัย ขอบคุณ สองร้อย ดาวด้วยค่ะ คุณพานุสรณ์ขอบคุณ สิบ ดาวด้วยค่ะ คุณอนุรักษ์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณ วันนี้คุณว่างหรือไงฮะ
ว่าไง
เมื่อกี้คุณจะเดินไปไหนนะ กับเพื่อนอีกคนนึงนะเขาไปไหนแล้วน่ะฮะ
กลับมาแล้วอะ
เขากลับมาแล้วก็ก็กลับไปหาเขาสินะอยู่ในบ้านน่ะ
ไปดิไปดิคุณกลับบ้านใต้ดิไปดิ
อ๋อ อ๋อ คุณจะเดินไปส่งอาทิตย์เหรอ อ๋อ เข้าใจละ
คุณขาหักก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อ๋ออ๋อวิ่งไม่ได้สินะครับ
แล้วคุณทำกระถินขาหักสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบเลยนะ ตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้เลยนะ ฮะ
โฮโฮฮาโฮ คุณคุณคุณ
อะไร
ผมอุ้มป่ะ
ไม่อุ้ม
เอ้ยผมพูดหลอกเล่นนะผมไม่อุ้มคุณอยู่แล้ว
งั้นอุ้ม
ไม่
อุ้ม
no
อุ้ม
no ฮะ ไม่ต้องไม่อยากให้ผมอุ้มโอ้
อยากอุ้มก็บอกทำเป็นไม่ต้องมาให้ผมอุ้มคุณนั่นแหละอยากอุ้ม
ไม่ไม่ผมถามไปงั้นแหละถ้าคุณบอกให้อุ้มผมก็ไม่อุ้มอยู่ดีคุณบอกไม่อุ้มก็เท่าเดิมก็คือไม่อุ้ม
หรอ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 เจอหรอเจอหรอเจอหรอเจอ
ใช่ครับใช่ครับ ผมจะอุ้มทำไมผมเป็นคนทำคุณขาหักนะเว้ย
อ๋อนั่นน่ะสิเนาะ
ว้าหาหาหายขาหักงะงะ
แต่อยู่ดี
ขาหักงะ
แล้วคุณอยากขาหักไหมอ่ะ
ขาหักงะ ขาหักงะ อุ๊ย ชิบ ขาหักงะงะ
ขาหักแล้วยังไงเดินถึงบ้านตายอยู่ดีไปเอายาที่บ้านก็ได้
อาหางะงะขาหักงะ กระดึบกระดึบไปอ่ะ โฮลี่กอด
อ๋อ ก็เดินได้กระถินอดทนเก่งไม่เป็นไรแค่นี้เอง
อาขาหักงะ โอ้โหขาหักงะเออสงสารจัง โอ้โห
คุณ
โอ้โห
อีตาบ้านี่โอ้โหอีตาบ้านี่ดูดูดูโอ้โอ้ยอีตาบ้านี่
อ้อย หัก
คุณ
หยอกอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้หนูโคตรแค้นเลยอะทุกคนหนูโคตรแบบหนูแบบว่า หนูแค้นมากเลย หนูแค้นสุดๆเลยจริงๆค่ะ ฝากบอกไว้ก่อนนะคะว่า ยังไม่แพ้ค่ะ จะยังไม่แพ้แค่นี้นะคะขอโทษด้วยนะคะคุณโทนี่คะ นี่มันนิวกระถินค่ะ นี่คุณจะเดินไปไหนเนี่ยหึ
ผมไปบ้านใต้
บ้านใต้ไม่ต้อนรับคน homeless แบบคุณ
โทษทีนะผมอยู่ <laughs> บ้านใต้ไม่รับคน homeless อย่างคุณงะ บ้านใต้ไม่รับคน homeless อย่างคุณงะ
ใช่ไม่รับ
ไม่รับคน homeless อย่างคุณงะ
งั้นคุณก็ยืนอยู่หน้าประตูไปเลยนะเพราะว่ากฐินไม่เปิดให้
งั้นคุณก็ยังอยู่แล้วตูไปเลยนะ
คุ ณ <laughs> โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
อ๋อขาหักงะ
คุณก็ไปทางนู้นสิทางนู้นก็ไปบ้านใต้ได้เหมือนกัน
คุณก็ไปทางโน้นสิทางโน้นก็ไปบ้านใต้ได้เหมือนกัน
คุณ ไม่ไหวแล้วนะ
อุ้ย อ๋อขาหักงะวิ่งก่อนอ่า เดี๋ยว หายดีกว่า
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โอโอ้โอมีคนขาหักงะ
เมื่อก่อนก็มีคนขาหักแบบนี้เหมือนกัน
ดอ
อ๋อ
เมื่อก่อนขาหักแบบนี้มันเป็นแบบนี้มากกว่ามันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้แล้วก็หายมากกว่าเมื่อก่อนอะมันหายได้
ใช่ค่ะ
แล้วหายนี่เราลองหายให้ดูซิเร็ว
ไม่เดินขาหักมันเท่กว่าเยอะเลย
หรอ
ใช่ เนี่ยแล้วก็มีคนขาหักนะตอนนั้นอะอยู่ตรงเนี้ยด้วยขาหักตรงเนี้ยแล้วก็ขาหักในโรงพยาบาล
ใช่หรอ
อ๋อใช่ค่ะ คุณทำผมขาหักคุณต้องดูแลผม
โอ้โหมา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 คุณผมไม่ให้ผมรีบไปมีธุระ
โอ๊ยโทนี่ โทนี่ คุณ